เลาะให้เลาะหน้าให้เก่าพี่น้องเอ้ยครับผม ตื่นสะสมมากันยังเลาะให้เลาะหน้าให้เก่าครับผม ยังเลาะให้เลาะหน้าให้เก่าครับผม ขี่ฟางคือมืดแท้เนาะพี่น้องเอ้ยครับผม ขี่ฟางคือมืดคักแท้ ครับผม ขี่ฟ้ามืดตึบเลยพี่น้องเอ้ย ตกมาตอนเนื่องสองสามมือแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกบ่น้อนี่ ขี่ฟ้าไหลมืดตึบเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ ยันมาอีกอยู่ครับนี่โอ้ครับผม ฝนตกดีหลายครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีหลายแห้งครับผม ฝนตกดีแห้งครับพี่น้องเอ้ยนี่ มืดตึบมาอีกแล้วครับผมนี่ มืดตึบมาอีกแล้ว เขากำลังงามๆกันเลยสิลมพี่น้องเอ้ยนี่ เขางามๆกันเลยสิลมอีกนี่ มืดตึบท้องฟ้ามืดตึบเลยครับผม เสียงปลาบ่อนโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยครับผม ฝนใหญ่สิมาอีกบ่นี่คือจังไดนี่ คือยังมืดตึบครับพี่น้องเอ้ย